หนึ่งสองสามเอา เสร็จแล้วเย้เย้แล้ว สบายดีพี่น้องบัดกูคน เอฟ ซี บัดกูคน บ่ได้พอกันด้นเลยพี่น้องกินฮอดคือเก่า ช่วงนี้ข้าวเวียกพี่น้องก็เลยบ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะแต่ว่ามื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดคลิปคอนเทนต์แจกขนมเด็กน้อยเบิดหมู่บ้านเนาะคอนเทนต์นี่ก็ถือว่ามาจากเอาตุ้ยกับอาตุ้ยเนาะแล้วก็เรามีหมู่เราซื้อมิสเตอร์ใหม่เนาะฝากเงินมาให้หนึ่งร้อยดอลลาร์เราเป็นคนอเมริกานี่หูบเราพี่น้อง เอ่อเราฝากเงินมาให้อยากให้เด็กน้อยได้กินขนมเนาะจริงๆแล้วเราฝากเงินมาก็เป็นอาทิตย์แล้วแต่ว่าข่อยค่าขึ้นไปกรุงเทพกำลังลงมามื้อนี้แล้วก็สิมาเฮ็ดคลิปแจกเลย เนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบใจมิสเตอร์ไมค์แล้วก็เอาตุ้ยก็เอาตุ้ยเนาะที่ เฮ็ดให้มีคอนเทนต์แบบนี้เนาะไปไปเบิ่งบรรยากาศกันพี่น้อง <laughs> เอาพี่น้องตอนนี้เขาเมาเงินเนาะร้อยแล้วเท่าไหร่จะเท่าเดียวนี่ ล้านเจ็ดแสน ขอล้านเจ็ดหาก็บ่ได้เนาะ บอกว่าเงินจะไปทำบุญนี่นี่โอ้พอดาดีสุดยอดแล้วพอดา <laughs> ขนมหาสิบหาสิบแพ็คเนาะ แพ็คสแปดพันล้านสี่ น้ำดีโดเศร้าแก๊สแก๊สละสิบหาสามแสนเป็นล้านเจ็ดผู้ดีเงินเลยพี่น้อง โอ้พี่น้องขนมที่ซื้อมาเนาะก็ถือว่าเพียบพร้อมเลยเนาะ มีทั้งดีโดสองแก๊ส นี่ โอ้เขาว่าบักได้หลีเย็นตา โอ้ มันจะท้องเลยนี่ โอ้ได้ยินแต่เสียงขบเขียบขบเขียบอยู่ยังในคาเบิ่งในคา ยังในคาทำโอ้ดามก็มี ธรรมดาใช้บักยกเด้ บักยกเอาไปจะทงหรือบักยก มามามา โอ้ รอนานมั้ย รอรถเติมเหรอ <laughs> มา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  สารสารมาเด้อสารแจกขนมสาร บุกินมาขนมนี่ อ๋อพี่น้อง โอ้พี่น้องขนม พูด ใจเบิ้ลหรือบ่เบิ้ลหรือบ่นี่ มาไต่ได้ซะ มาไต่เด้มาไต่มาเบิ้ลบ่เด้ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ โอ้เรือเตี้ยงบ่จ้ะเรือ เขาแถวเด้อไปเขาแถวเด้อ พอเลี้ยงดีกว่าพอเลี้ยงมันเป็นทุ่งก่อน เรื่องนี้จีวแล้ว จีมันสิบ่พอที่ล่ะ บ่พอไหน เตี้ยงเนี่ยสิบ่พอ จริงๆนั่นนี่เลย โอเคป่ะ เฮ้ยเฮ้ย เด้อ แจกบุละเท่าไหร่วะ บุละสามก่อนบ่ บุละสี่บ่ เอาบุละสี่ก่อน มา ว้ายมันหน่อยแทนนี่เอ้า นี่นี่นี่ครับ มีตรงยาก เอา ไม่ได้ไงคนนี้ โอ้พี่กับผมมีธงเลย นั่งเอา เอา
เจ้าว่างบ่ อ้ายสิสวนไป ไปอยู่ข้างใจไปอยู่ในใจไปเป็นลูกไผแม่เคยแอบมอง เจ้ามาแต่โดน ตั้งแต่น้อยก็จนว่าใหญ่เป็นสาว เจ้าน่าฮักเจ้าสดใส อ้ายเลยอยากได้ไปเป็นลูกไผแม่ อ้ายบ่ได้รวยแต่อ้ายมีควายไถนา อยากสิพาน้องลาไปนั่งรถไถนำกัน ถึงอ้ายสิจนแต่อ้ายก็บ่ได้ใจดำน้องคนงามบ่คิดสิสนใจอ้ายแน่บ่ อ้ายบ่ได้รวยแต่อ้ายอยากได้เจ้าเป็นแฟน สิเอาสร้อยเอาแหวนไปมันไปขอเจ้าไว้ สิบอกให้พอจัดงานขึ้นไวๆ ก็ย้อนอยากได้เจ้าเป็นลูกไผแม่
ตรงเบิดเลย
เป็นคนธรรมดาติดดินแต่ใจดวงนี้ก็อยากจะโบยบินขึ้นไปสู่ฟ้าไกลย้อนอยากได้คนงามลุงมาเป็นลูกไผ่แม่เจ้าบ่ต้องเขินเจ้าบ่ต้องอายเพราะว่าอายฮักเจ้าสุดหัวใจและอยากได้เจ้านั้นมาเป็นลูกไผ่แม่
ไปเลยค่ะแม่ อีกคนเลยเนาะ ค่อยๆนะค่อยๆนะ
เจ้าน่าฮักอายแหบฮักเจ้ามาแต่โดนแต่บ่กล้าบอกไปก็มาติดที่ว่า เจ้ามีคนห่วง
ถึงแม้หน้าตาอาจจะเหมือนโจรแต่ฮักของอ้ายนี่มันอ่อนโยนอ้ายนี่ฮักเจ้านะไม่น่ามนน้องนางคนงามคงบ่โซ
เจ้าน่าฮักเจ้าสดใส อ้ายเด้ออยากได้ไปเป็นลูกไผ่แม่ อ้ายบ่ได้รวยแต่อ้ายมีควายไถนา
เอานี่
แต่สิพาน้องลาไปนั่งรถไถนำกัน ถึงอ้ายสิจนแต่อ้ายก็บ่ได้ใจดำ น้องคนงามบ่คิดสิสนใจอ้ายแน่บ่ อ้ายบ่ได้รวยแต่อ้ายอยากได้เจ้าเป็นแฟน เดี๋ยวซอยเอาแหวนไปมันไปขอเจ้าไว้
ลูกใครล่ะ
ที่บอกอีพ่อจัดงานขึ้นไว้ไว้ ก็ย้อนอยากได้เจ้าเป็นลูกให้แม่ อ้ายบ่ได้รวยแต่อ้าย
เฮ้ยเอาบอกขนมมาบ่ แม่มาขนมนี่ เอาแล้วไอ้บริกินเลยเอาแล้ว มามาครับ
อะไรไปทาทางเอื้อเดี๋ยวไปซอย
กันได้หรอ ได้หรอ เบิ้ง เอาเด้อเอาเด้อ มาเด้อมาเด้อมาพี่พี่พี่มาขอบใจคนในแป๊บนึง พี่พี่ เดี๋ยวตัวนี้ปลาไว้เดี๋ยวก็เสร็จผู้ใหญ่นี่ตัวนี้ ผู้ใหญ่ถ่ายได้ตัวนี้ใส่ผู้ใหญ่นี่ เดี๋ยวเด้อ มาไหมเขามีไฟได้แล้วเขามี เขามี มาครับเขามามีมายื่นพี่ เอามา
ไปลงก่อนลงก่อน
นี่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 เด้อขอบใจคนนี้เด้อมา เอ่อ thank you ไม่มาสิ เด้อ เอาเด้อวางความคอยเด้อ thank you ไม่มาสิ เออขอขอบใจพ่อตุ้ยแม่ตุ้ย ขออยู่ดีมีแห้งเด้อสิ นี่นี่มิสเตอร์ไม่ขอเอาหูบขึ้นเทิงนี่พี่น้อง บานนี้โอเค หลังจากเรือขึ้นแล้วนี่คนใส่ผู้ใหญ่ใส่ผู้ใหญ่มาเด็กน้อยออกพอเด็กน้อยเอาขนมไปไว้ก่อนก็ได้ สมมติว่านี่พี่น้อง ขนมเด็กน้อยนี่คนแจกครบไปแล้ว เด็กน้อยเอาขนมไปไว้ก่อนเดี๋ยวคนใส่อีก ไปไว้ก่อน มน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  ไหนไหน เอามาตอบหมอ เอาพวกย่างมาลูกโอ้เจ้าบ่ได้เลยเจ้า
บ่ได้เลยเจ้าพ่อเลยขับไปลืม
ปล่อยพังเบื้องนี้ปล่อยพังเบื้องนี้แปดที่มาลบเลยเจ้าผู้เดียวนี่
สามมือแล้วเชื่อไป
ทั้งมือเลยเว้ย
ได้ได้แน่จะไล่มือ
เราล่อลายมือเลยเว้ย
ไม่ผู้พิเศษได้นี่
เอา
กินหมอ พิเศษ ผู้พิเศษได้นี่
ไหนมามาเอา เอา
โอ้ยจับเอาน้ำมือ
เอาเลยเลยเลย เดี๋ยวไปยังไงขนมเลยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อ่าถ่ายไปเด้อถ่ายได้หน่อยได้ปะนี่
ขอแก้ไม่ต้องเหี่ยว
เอาเด้อยืดเด้อไปยังไงเด้อกูสินับแรงๆเขามาหยาดไปหยาดได้หยาดเอาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งออกออกก่อนออกก่อน ออกก่อน เด้อเด้อ
เพื่อเลย
พี่น้อง
เพื่อเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง พอ
เพื่อ
เพื่อได้คนนึง ไปเลยเด้อพี่น้องคนจะหยาดเด้อเด้อ อัดเกียบเด้อออกแรงเกียบเด้อ หยาดได้หยาดเอา มันโอ้โหนะเอาเด้อ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้ย อ่ะ
บ่ได้แล้วผมเอาเนาะ
บาดีพี่น้องอย่าเพิ่ง ซอยบ่ได้เด้อหยาดได้หยาดเอาจัดไปเอาขนม เด้อ เด้อเด้อเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ใจกองมึงเนี่ย
เห็นแต่เสียงเป้าหมดเก่ง
แล้วลูกลูกพ่อลูก
ไหน ลูกไปเลยดิ
ลูกเดียว
ลูกอีเดียวใช่อีเดียวโอ้ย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  เรียบร้อยพี่น้องบ๊ายบาย
มันเอาไว้แห้งนี่บุกเกินเศร้าอีก
พ่อได้พ่อก็จะเลนนะพ่อท่าน
แหกกูยังเอินว่าบ้าอยู่ว่ะ เอาเนาะพี่น้องคือว่าคอนเทนต์นี่ก็มาจากเอาตุ้ยก็เอาตุ้ยเนาะหมูเราซื้อมิสเตอร์ไม่เนาะคอยเอาหุบขึ้นนี่เนาะพอผมบอกผมได้ลายเจนมีคอนเทนต์แบบนี้เนาะพี่น้อง คอยกะข้าวเวียกกำลังลงมาจากกรุงเทพมื้อนี้ กับผู้นี้มาแจกเลยจริงๆแล้วเอาตุ้ยก็เอาตุ้ยก็มิสเตอร์ไม่เราโอนเงินให้กับประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว คอยก็อดใจอยากมาอยู่แต่คอยยังอยู่กรุงเทพ ผู้นี้มามื้อนี้ก็เลยมาสร้างคอนเทนต์ขอขอบคุณขอบใจลายชีที่มีบรรยากาศแบบนี้ คอยกะดีใจดีใจ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปพี่น้องข้าวอยาก ก็คิดฮอด เอฟ ซี ทุกคนคือเก่าเนาะ ก็ยังสิเห็นคลิปต่อๆไปอยู่หากแต่ว่า อาจจะโดนๆเห็นเทื่อนึงยังประมาณนั้น เอาก็ขอขอบใจขอให้อยู่ดีมีแห้งทั้งเอาตุ้ยกับอาตุ้ยแล้วก็ มิสเตอร์ใหม่ thank you ใหม่ สุดยอด บ๊ายบาย